ส่องโมเมนต์คลั่งรัก พระเอกสุดฮอตดาราสาวที่ถูกแซวตั้งแต่เปิดตัว อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมาสักพัก ระหว่างบอย ปกรณ์และเฟย์ พรปวีณ์โดยเราจะเห็นว่าตั้งแต่ทั้งคู่ยังไม่ได้เปิดตัวคบกัน ก็มีโมเมนต์มุ้งมิ้งหลุดๆออกมาบ้าง จนเปิดตัวคบกันจริงๆ ก็เริ่มมีภาพและคลิปน่ารัก และสวีทให้ได้เห็นอยู่บ่อยครั้งในอินสตาแกรม อย่างล่าสุดหนุ่มบอยได้โพสต์คลิปคู่สาวเฟย์ลงอินสตาแกรมหน้าชิดมาก จนแทบจะสิงกัน ถูกแซวกระหน่ำ พร้อมแคปชั่นบ่งบอกว่าคลั่งรักกันขนาดไหน โดยระบุว่า บานาน่าจิโก #เดทกับแฟนคลับโทษที #หมั่นไส้กันตามสะดวก งานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวสนั่นเลยจ้า